ภาพคลิปวิดีโอที่ปรากฏให้ทุกท่านได้เห็นนั้นเป็นภาพคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ก่อเหตุกระชากกระเป๋าหญิงสาวที่เดินอยู่ริมถนนจนทำให้หญิงสาวรายนี้ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งภาพกล้องวงจรปิดนะครับภายในซอยบ่อนไก่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์คนร้ายเป็นชายชุดดำอายุประมาณ 30 ถึง 40 ปี ใช้รถจักรยานยนต์ Honda Wave ก่อเหตุกระชากกระเป๋าหญิงสาวที่เดินอยู่ริมถนนภายในซอย ซึ่งอยู่ใกล้กับตลาดนัดสหชัยจนทำให้หญิงสาวรายนี้ได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากว่าเธอนั้นได้พยายามยื้อดึงสู้อย่างสุดชีวิตไม่ยอมให้คนร้ายได้นำกระเป๋าไปแต่สุดท้ายตนเองนั้นได้รับบาดเจ็บคนร้ายก็ได้ทรัพย์สินหลบหนีไปนะครับ ในขณะนี้ผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บริเวณซอยพัฒนาบ่อนไก่ 73/3 หมู่ที่ 5 ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นจุดที่เกิดเหตุที่ทุกท่านได้เห็นไปในภาพวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ หญิงสาวเสื้อสีเขียวรายนี้นั้นเป็นผู้เสียหายที่ได้ถูกคนร้ายก่อเหตุ กระชากกระเป๋าไปนะครับซึ่งหญิงสาวรายนี้จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปรู้จักและทำการพูดคุยรวมถึงไปสัมภาษณ์ถึงสาเหตุของการเกิดเหตุในครั้งนี้ว่าเพราะเหตุใดหญิงสาวรายนี้ถึงได้มาถูกคนร้ายก่อเหตุกระชากกระเป๋าณบริเวณแห่งนี้นะครับ ในตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรสัตหีบก็ได้ระดมกำลังกันลงพื้นที่เข้ามายังจุดเกิดเหตุรวมถึงได้มีการหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ต่างๆและได้ทำการสอบปากคำผู้เสียหายซึ่งผู้เสียหายรายนี้นั้นก็กำลังอยู่ในอาการตกใจท่ามกลางประชาชนที่มุงดูกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านนั้นไปสัมภาษณ์หญิงสาวรายนี้กันนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
เราไปไหนมาตอนนั้น
ไปตลาด
กำลังจะไปตลาด
ไปตลาดเพิ่งจะไปเพิ่งมาค่ะ
เดินอยู่ข้างทางเหรอ ฝั่งขาออกหน้านะแล้วเราเห็นไหมว่าคนกระชากเป็น รู้จักไหม เป็นใครขี่มอไซค์อะไรรู้ไหม
เนี่ย เสื้อดูเสื้อสีดำ เสื้อสีดำ
เออ
มอเตอร์ไซค์ป้าเหมือนเขียวสีดำสีฟ้าร้อน
คือเราทำงานอะไร
ทำ
ทำร้านอะไร
ร้านขนม
อ๋อคือเราตั้งใจจะเดินมาที่ร้านหรือว่ามาตลาด
ไปตลาดค่ะหนูเพิ่งจะออกมา
เราจะไปตลาด
ที่บ้าน
เออ แล้วในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
มีแต่บัตรด้วยโทรศัพท์ด้วยตังค์ด้วยตังค์มีแต่9,000 กว่า
เออมีเงิน9,000กว่ามีโทรศัพท์มือถือด้วยนะ
โทรศัพท์ก็มีบัตรด้วย
แล้วก็เอกสารสำคัญ
เอกสารก็มี
พาสปอร์ตเราก็อยู่ในนั้นใช่ไหม
พาสปอร์ตไม่ใช่มีแต่ใบมีแต่ได้ใบ เอกสาร พาสปอร์ตยังไม่ได้เลยแต่ใบ
มีเงินหายไปเท่าไหร่9,000
9,000 กว่า
เงิน9,000 บาทแล้วเอกสารสำคัญอีกใช่ไหมครับ
ค่ะเอกสารด้วยโทรศัพท์
โทรศัพท์ด้วยใช่ไหม
โทรศัพท์มือถือด้วย
รุ่นอะไรครับ
นายเอ รัมมี่
โทรศัพท์รุ่นอะไรครับ
เอาโทรศัพท์
บะမျိုးစားလဲ
สีฟ้าสีฟ้า
วีโว่
ဘာမျိုးစားလဲ
รัมมี่
รัมมี่
ฮะ
ยี่ห้อลัมมี่เหรอ
เรียวมี่เรียวมี่นะเรียวมี่สีอะไรอ่ะ
สีฟ้า
สีฟ้านะโอเค
เหลียวมี่
โอ้โทษครับ
หรืออะไร
ไปโรงพยาบาลก่อน ไปขึ้นรถไปโรงพยาบาลก่อน ครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะให้ทางผู้เสียหายซึ่งเป็นชาวพม่านะครับเป็นแรงงานที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยและได้รับความเสียหายจากการก่อเหตุของคนร้ายที่ได้กระชากกระเป๋าไปในครั้งนี้ให้เดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรสัตหีบเพื่อดำเนินการในการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด รวมถึงในขณะนี้ชุดสืบสวนนั้นก็ได้กระจายกำลังกันลงพื้นที่ไปตามติดตามจับกุมคนร้ายรายนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ในเบื้องต้นพอทราบเบาะแสของคนร้ายรายนี้แล้วซึ่งเชื่อได้ว่าทางชุดสืบสวนนั้นจะสามารถจับกุมคนร้ายรายนี้ได้ในเร็ววัน และในขณะนี้นะครับก็มีรายงานว่าได้มีคนร้ายลักษณะใกล้เคียงกันได้ไปก่อเหตุอยู่ในหมู่บ้านนาวีเฮาส์33ซึ่งผมจะให้ทุกท่านนั้นได้รับชมภาพกล้องวงจรปิด ซึ่งกล้องวงจรปิดที่ท่านได้เห็นในตอนนี้นั้นเป็นภาพของบ้านผู้เสียหายที่ผู้ก่อเหตุนั้นมีลักษณะแต่งตัวคล้ายกับบุคคลที่ได้ก่อเหตุกระชากกระเป๋าไปเมื่อช่วงเย็นนะครับเหตุการณ์อันนี้เกิดในช่วงเช้าของวันเดียวกันโดยคนร้ายนั้นได้ใช้รถจักรยานยนต์ยี่ห้อเดียวกันมีลักษณะใกล้เคียงกันอย่างมากได้มายังบ้านหลังนี้ซึ่งจากข้อมูลทราบว่าคนร้ายรายนี้นะครับเป็นคนงานที่มาสมัครทำงานต่อเติมภายในบ้านหลังนี้ นี่นะครับก็เข้ามาในบ้านหลังนี้ได้ตามปกติเนื่องจากว่าได้มาสมัครกับนายจ้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่การเข้ามาในครั้งนี้นั้นเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะมาทำงานนะครับแต่เขาได้มาก่อเหตุขโมยตู้เชื่อมนะครับซึ่งกล้องวงจรปิดนั้นสามารถบันทึกไว้ได้ทำให้เจ้าของบ้านนั้นจึงทราบว่าคนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุขโมยตู้เชื่อมภายในบ้านนั้นเป็นคนงานที่ได้มาสมัครต่อเติมภายในบ้านหลังนี้แหละนะครับ ซึ่งหากทุกท่านสังเกตเห็นนะครับชุดที่คนร้ายได้แต่งนั้นมีลักษณะใกล้เคียงกับคนร้ายที่ก่อเหตุกระชากกระเป๋าเป็นอย่างมาก และมีลักษณะตรงกันเกือบทุกอย่างเลยทีเดียวซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนร้ายรายเดียวกันนี่นะครับก็ได้ทำการยกตู้เชื่อมออกไปจากบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนเขากระชากเราเห็นเหตุการณ์ไหมคะ
เห็นค่ะเห็นตอนโดนลากไปเลยค่ะ
คือผู้หญิงเขามายังไงตอนนั้น
ผู้หญิงอะเขาน่าจะเดินมาคนเดียวค่ะแล้วหนูเห็นนะตอนที่เขาโดนลากผ่านหน้าร้านแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยไป
คือมอเตอร์ไซค์ที่กระชากอะเหรอกระชากกระเป๋าแล้วคือมือเขายังอยู่ที่กระเป๋า แล้วก็ลากตัวผู้หญิงมา
ใช่ค่ะลาก ขาถลอกหมดเลย
คือตอนนั้นเราจำได้ไหมว่ามอเตอร์ไซค์อะไรอะคะ
เป็นเวฟค่ะสีแดงดำ
เขามากี่คนนะคะ
คนเดียว
ลักษณะยังไงบ้าง
รูปร่าง ไม่อ้วนมากค่ะอวบ
แล้วคือพอเขากระชากเสร็จเขาขี่ไปทางไหนคะ
เขาเลี้ยวเข้าซอยตรงข้ามไป
อ๋อโอเค